ฝ่ายแดงครับ จอมวอสิทธิ์จอมโวครับ มวยจากอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
มัดซ้าย มันนั่ง
ในค่ายพรพิชิต นำมาได้จงชนะปรีชานาฬิกา ครับพบกันเป็น พิเศษครับร้อยสามสิบปอนด์ ครับจอมวอสิทธิ์จอมใจครับ
ย่อย่อตีซ้ายเลยตีซ้าย นั่นย่อย่อซ้ายตีบล็อกเลย
ด้วยแข้งขวาออกไปครับโวยพลากาศ
มัดซ้ายมัดซ้าย ปล่อยซ้าย ย่อย่อไปว่าย่อย่อทิ้งเลย ย่อไปก่อน บัง แม่แม่แม่หลาไปหลาไปหลาก้าไปเบิก
แข้งซ้ายครับมา
เบิกไปมัดซ้ายทิ้ง
ออกมาจากจอมโว แข้งขวาไปไม่ถึง
ที่มัดซ้ายได้ดิเดี๋ยวว่าที่ บล็อกเลย
รูปร่างดูแล้วก็ได้เปรียบกว่าเล็กน้อยครับแต่บางกว่านิดหนึ่ง
ย่อย่อเตะลำตัวเตะซ้ายลำตัว
มวยจากอำเภอไชยาครับ จอมโวสิทธิ์จอมใจ
ตายลำตัวเราแบบนั้นนะ บุ้ม
แม่โอ้ย ขยิงไปก็แม่เสียหลักไปซะแล้วครับ จงชนะ
ตายก้อนหลักก้อนหลักก้อนวัดก้อน วัดก้อน เออย่อไปวัด ตายวัดตายตายตายเลย
ขยับขยับเข้าไป แข้งขวาค่อยออกมา เร่งออกอาวุธด้วย
ตีขึ้นเลย
เทขวามาครับ ยัดไปเลยหมัด ต้องเร่งต้องรีบนะครับ เตือนแค่สองครั้งนะ ครั้งที่สามไม่เตือนนะครับแม่เร่งเลยหมัดซ้ายหมัดซ้ายหมัดขวาหมัดซ้ายหมัดซ้ายหมัดหมัดแรกแรกเลยหมัดเข่าอ๋อ จับไปตีไปการวงในตีเข่าเข่าซ้ายขึ้นเข่าซ้ายตีเข่าซ้ายตีขวาขึ้นแยกครับแยก
แม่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 อย่ามั่ว แม่เออเตะตายเตะตาย อย่าว่าดิอย่าว่า
แข้งขวาเข้าไป
อ่าย่อย่อไปวัด
เตือนแค่สองครั้งนะครับ ครั้งที่สามไม่มีการเตือน
ตายมันตายมันตายแล้วนี่มือก็มันตายย่อไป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 ก้อนไป
แข้งขวาเตะพับใน
มันตัวโต
หมัดซ้ายแข้งซ้าย
อย่ามัวมือ
แข้งขว เตะไป แข้งขวาเตะมา แข้งซ้ายหมัดซ้าย ถีบขวา ถีบขวาหมัดซ้ายแข้งซ้ายเข่าขวาเข่าซ้ายเข่าซ้ายเอียนออกเราวัน